สวัสดีค่ะ สวัสดีกัน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
บ่ใจสั่งพุ่นละค่อยไป
มื้อนี้โตสิมากินพิซซ่า
ไข่
ครับ
โตเคยกินพิซซ่ามาก่อนบ่
ไปแม่เทียงจะหา
เคยกินบ่
เคยกินอยู่
ฮะ
เคยกินอยู่ครับ
เคยกินที่ไส
อยู่ออมสิน
ยอมสิน
ครับ
บ่
ครับ
ไปซื้อให้กิน
แม่อะ แม่ตุก
แซ่บบ่
แซ่บเลยครับ
มักบ่
มักครับ
อันนี้อันป้าสั่งมาจากไสรู้บ่ป้าสั่งมาแต่อาหารอันร้านอาหารฝรั่ง
ไปเอา มันไม่แม่เลยไป
ค่าแรงกูรับจ้างป่ามึงได้ซื้อพิซซ่าให้เบิดบ่เหลือจักบาท
ตาเบื่อ
ไผ
อยากกินพิซซ่ามื้อน่ะ
มื้อไหนมื้อใด
มื้อขอยไปส่งเจ้ามือที่แรกอะนะ
บ่
ใส่ค่าแรงมาซื้อให้กินเบิดสับ
ครับ
เรื่องอันนี้ป้าซื้อมาให้กิน อันนี้พิซซ่า อันนี้ของฝรั่งเองบ่แม่นของคนไทยก็จะบ่เบิ่งเด้
หลามวันแม่นอนในโต๊ะตุก
เบิ่งสิแซ่บบ่
อย่ามันก็สามเม็ดสิแม่นมาใส่เดี๋ยวควบกันเลย
เพ นๆวันละหน้าตาตะตะตะ
โอ้ยความไม่ตาย น้องตายพ่อมาวางไหน รอด
โอ้ฮ้อน เมื่อกี้หนูเพิ่งไปอัน มาจากตลาดเมื่อกี้ ไปอันโหลด YouTube ใส่ซอสบ่
ใช่ครับ
ใส่อยู่บ่ แม่กินบ่พิซซ่าแม่
ก็จักมีหมูก็ไรเลยบุ
แม่เคยกินบ่พิซซ่า
ให้กินพวด
แม่เคย
พี่สาวเขา
ป้าบ่มากินพิซซ่าเด้
ลาว
ป้าบ่มากิน
ย่ำสลัดมันแซ่บ
อาหารฝรั่ง
สลัดมันแซ่บแซ่บ
ป้ามากินนี่ยัง
อันตัวกินรส ตัวไม่อยากมันกินรส
ฮะ
ป้ามากินอีหยัง
เอา
อยากพิซซ่าพิซซ่าไม่กินรส
ล้างมือไป
มึงก็ไปเอว
ได้ครับ
ให้ป้าจับให้หรือป้า
พิซซ่า
เอาถือกินถือสิ
ลามอนไม่แม่จะไม่นะลูก
อ้ำ
อ๋อ
เคยกินอยู่ตลาดนัดบ่ อันนี้บ่แม่นร้านตลาดนัดเด้ แซ่บบ่อันใดแซ่บกว่ากัน
นี่
อันนี้บ่โอ้มันก็ธรรมดาแล้วเนาะฮ้อนบ่ฮ้อนเนาะ
ครับ ครับ
เสียดายอันแต่แฮบเอาตายบ่อยู่ผู้ใดเอิ้น
ผู้ฝา
บักกันยังเกาะตัว
ผู้ฝา
ผู้ผา
เบิ่งหลาน
ดู บักเอก
แม่
ร้านกิน โอ้ยแม่ไข่เนาะนี่คือแม่แฟนคลับบ่
เออ
สวัสดีค่ะยายไข่ <coughs> ยายเป็นไข่ตั้งเมื่อคืนนี่
บ่แม่นแม่ติดไข่นำรถบ่
บ่รู้แล้วเมื่อมันมีเตอเว้ยยันเตอเว้ยจิต
อย่าให้เอาแม่อย่าไปใกล้หลานหลาย
มาใกล้ในแม่มาอยู่กันได้อุ้มมัน
ยังคือบ่ให้แม่มันเอา หอยมาเอาลูกเด้อนี่มันสิติดไข่นำแม่เด้
เอาเดี๋ยวขอบ่ให้คนนุ่งผ้าวะ
มันฮอกกันมา
นุ่งแล้วอย่าไปอย่าให้แม่ไปอุ้มมัน
บ่ได้ซ้ำเย้าต้มเข่าก็บ่ได้ซ้ำ
เป็นหยัง
บ่ได้ซื้อซั่นมันรถบ่มีหม่องจอด
มันตั้งบ่ซื่อน่ะมันขี้คร้าน
โอ้ยแต่ป่านนั้นตำรวจก็เป่าปีดปีดอยู่
แซ่บบ่
นั่นอีพ่อใหญ่มาดอกตัว
ฮะตัวมันได้เป็นหยังแล้วตัว
กินได้หลาย เดี๋ยวพ่อใหญ่มาล่ะ
ตำรวจเต็มเป่าปีดปีด
ครับ
ใส่กินอีกบ่
อยู่
บ่ทันเบิดเลย
กินไวๆพ่อใหญ่มากินพิซซ่าพ่อใหญ่
เอามาแม่ตุ๊ก เอาพ่อใหญ่มากินแน่ลุงละ
อาหารฝรั่งไอ้นี่มากิน
แล้วเหรอบ่พ่อใหญ่ ได้หน่อยแล้วเหรอบ่
โอ้ยแล้วกูไม่ได้ไปเนาะ
เฮ็ดจังไดเงินหยัง
เอาบ่ได้ไปบ่
บ่
ปลามันกินมันก็สมแหละ
พ่อใหญ่จักปีแล้วพ่อใหญ่
ฮะ
พ่อใหญ่ได้จักปี80
79
พ่อใหญ่79มามั่งกระต๊อบให้หนูมื้อวานนี่ใส่แรงงานผู้เฒ่าบ่ เออเดี๋ยวสิให้อีก2ซาวอยู่40ดีกรี
อืม
อันนู้นสิมาอันนี้ออกแล้วก็สิต่อเผือกออกมาให้หลานอยู่มื้อวานเฮ็ดยังบ่แล้ว
โอ้
โอ้ยฉันอยากให้ต่อนี่ต่อจะนี่มานี่นะ
มันค่ำ จ้าพ่อใหญ่ อันม้างตรงนี้ออกซะรถว่า
ฮะ
ม้างอันมุกอันนี้ออกซะ แต่ว่าบ่ได้ให้พ่อใหญ่เฮ็ดได้ตรงนี้มันหลายโพด
เออ
มากไปมากมาเดี๋ยวก็มากเฮือนข่อยบ่มีหม่องอยู่ ถ้าเบิ่ง
มาไงพี่ติ
ม้างไปม้างมาแม่ม้างเหิดหมดเฮือน
แล้วมันนี่ที่เรื่องว่าเบิดหลายแต่ว่ามัน
จ้าเอาว่ามื้อนี่ล่ะเรายังบ่ไปหาสร้างอยู่
ลาไม่แม่นะหมอน
ทำเนื้อเครื่อง
แม่
โอ้
จะ
บ่สำบายแม่บ่สำบายเบิ่ง
มันมีอยู่แล้วสร้างเนี่ยนะ
ฮะ
สร้างมันมีอยู่แล้ว
ไผล่ะ
เอามายังมันนี่ยังมา
นี่เบิดลูก
เอามันนั่นนะ
สวยเท่าอันไหวเนี่ยนะ
มันเปลี่ยนนะโอ้ย
70 80แล้วยังเฮ็ดงานได้สำบายอยู่
นี่สวยเท่าไหวเนี่ย
เดี๋ยวก็มากไปมากมาเดี๋ยวก็ได้มากเฮือนได้หอบกันไปอยู่วัดถ้าเบิ่งเด้อ
ตัวมันดีเนาะ
กินกินเลยเว้ย
มันจะไม่ได้ซื้อเขากิน <laughs> อยู่วัดแล้วตัวมันดี
แม่นี่ค่ะพ่อ
ปีก้อนคือกันที่ให้เขามาทุบเพื่อนทุบจังไดอีหยังก็บ่มีเห็นบ่เปิดอากเมื่อบ้านอาลาดที่ไปอยู่ไสอยู่วัดตัว
แซ่บปะ แซ่บปะ ค่ะซัมมิลาเราเจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะสวัสดีแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยไอ้โจไม่กินนมมึงไง
สวัสดีครับ
ครับ
โอ้ยปากแว่ อีวัน
เจ้าดูขวดนมเด้อ
โอ้ยไม่กินนมลูกใจเว้ย